มาดูวิธีทำปุ๋ยด้วยเปลือกไข่นะคะทิมเปลือกไข่ละเอียด ที่ไม่ละเอียดได้มากเท่าไรยิ่งดี ทิมไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้มันก็ กำลังจะได้นะคะ ละเอียดพอใจได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะผสม ผสมผงชูรสใส่เกลือเล็กน้อย คลาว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 แล้วปรับไปใส่ฟักใส่ต้นไม้นะคะ ก็ใส่ประมาณ สามแป้งนะคะสามแป้ง สามแป้งผงชูรสสัก ประมาณสามช้อนหนึ่ง สอง สามนะคะเหลือเกลือสัก สักเล็กน้อยนะคะ เกลือสักเล็กน้อย นะคะ เราก็มาคลาวคลาวกัน ค่ะ คลาวใส่ผักใส่ต้นไม้ ได้นะคะ ไปลุยลุยเดี๋ยว คลาวคลาวก็เลยไปลุย